อ้ามอ้าม อืม เก่ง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  อืม เก่งครับ อืมเยี่ยม โอ้เยี่ยมเลย อืมเคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย กระพริบตากระพริบตาทำไม กระพริบตาทำไม กระพริบตาทีๆดิ เคี้ยวเคี้ยว อืมอืมเออ กระพริบตาทำไมอืมเก่งเก่ง อ้ามมามาแล้วมามาแล้วอ้าม อ้าม เดี๋ยวยังไม่หมดปากอ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
น้ำอีกแล้ว
เอาอะไร เอาอะไร กินเออกินคำนึงก่อนเออ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวก่อนดิเดี๋ยวป้าให้กินเคี้ยวให้หมดก่อน อืมอืม น้ำน้ำข้าวคำน้ำคำ อ่า อืม อืมเก่งเก่งเก่ง อยู่นั่นแหละลุกไม่ต้องลุก นั่งนั่งดีๆ ทำไม อ้าวอุ้ยพี่เขามาแล้วพี่เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ไมโครโฟนอ้ามโอ้โหเก่ง ยังยิงเยาปากกระเป๋ายิงฉุบ อะไรอีกอะเอาอะไร เอาอะไร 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 กินข้าวก่อนลูก กินน้ำไหมกินน้ำไหม อ่ะกินน้ำนั่งนั่งกินน้ำนั่งนะ อ่ะนั่งนั่งนั่ง เดี๋ยว นี่น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ไม่เอาอีก มาป้อนข้าว ข้าวโพดไหมข้าวโพดไหม อืมข้าวโพดนะ อ่ะกินปลาก่อนกินปลาก่อน เออเก่งมากเคี้ยวเคี้ยว
เงียบ
<laughs> เดี๋ยวให้กินในปากให้หมดก่อน มาป้อนนะมาให้ป้อน
หมดแล้วเหรอ
อ่า มาให้ป้อน อ่ะหนึ่งอ่ะปากหนึ่งสองสาม อ่ะ
รู้
หนึ่งสองสาม เคี้ยวด้วย เออ
เอาพี่เขานี่
ข้าวโพดข้าวโพดอ่ะหนึ่งสองสามเอามาดิหนึ่งสองสามเอา อืม อืม อืมข้าวโพดข้าวโพดนะเนี่ยข้าวโพด กินไหม กินไหม เออกินข้าวโพดแล้วหนึ่งสองสามอ้าว อืม เคี้ยวด้วยเคี้ยว อืม <laughs> เอ๊ะทำไมมันไม่ใช่ข้าวโพด <laughs> ทำไมมันไม่ใช่ข้าวโพดวะ
แกล้งลูก
อืม เอ๊ะข้าวโพดไปไหนข้าวโพดไปไหนเดี๋ยวป้าหยิบมาให้ใหม่นะ อีกคำนึงอีกคำนึงอ้าวอืม
แหมเก่ง
เก่งมากปรบมือ ปรบมือเดี๋ยวนี้ไว้ก่อนนะ อืมเก่งเลยกินเก่งเลยเราเนี่ย อืม มันไว้แยกข้าวโพดออกมา
มันโดนน้ำหมดแล้วนี่
อ่ะให้โบนัสอันหนึ่งอ่ะ อืม
บอกมันได้กินทันทีคินบอกเนี่ย มัน1 2 3นั่นแหละ
<laughs> นี่ไงมีเยอะแยะเลย เนี่ย